กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมครับเกมใหม่นะ RPG Dice Hero of Whitestone นะฮะก็เป็นเปิดลงทะเบียนนะฮะล่วงหน้าทั้งสองระบบนะแต่ว่าอันนี้เล่น soft launch นะ soft launch ออสเตรเลียแคนาดานะผมก็เดี๋ยวจะไปหาลิงก์มาให้เนาะแล้วก็ อ่าใครที่จะลงทะเบียนก็ลงทะเบียนได้ทั้ง N อ่า iOS และ Android นะก็เป็นบอร์ดเกม RPG ผสมผสานต่อสู้อ่าจากทีม Turn-based นะฮะก็ มาทอยลูกเต๋านะฮะ ต่อสู้ได้นะฮะ อ่าเดี๋ยวจะเข้าไทยนะฮะแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเขาก็ไม่ได้บอกไว้เนาะเพจก็ไม่ได้บอกไว้ก็ เราก็เล่นไปก่อนนะฮะนี่ ทอยลูกเต๋าปุ๊บเวลาต่อสู้จะเป็น turn-based นะครับผม อ่านี่ก็เคมไปนะผม ก็อะไรที่เป็น turn-based ก็เอามานำเสนอกันเนาะข่าวสารเกมต่างๆมากมายไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดข่าวสารและเกมใหม่ๆมากมายเนาะก็เดินสามช่องครับตกตรงไหนอ่าต่อสู้นะฮะ อันนี้มันก็แนะนำก่อนนะว่าเล่นยังไง อ่าก็เข้าฉากต่อสู้นะตอนนี้ นี่แล้วก็ทอยลูกเต๋าได้โจมตีนะ attack ใส่เข้าไป buff buff ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีเนาะเพราะผมก็ไม่เคยใช้นะผมเนาะ อ่านี่ก็ ปั๊บปั๊บไปนะฮะ ปั๊บปั๊บไป อ่ะตอนนี้ก็ทอยลูกเต๋าได้อะไร critical นะฮะ ก็เหมือนจะท่าไม่ตายเลยนะก็เสียบเข้าไปปั๊บปั๊บนะฮะ ติดสถานะเลือดไหลด้วยนะฮะค่อนข้างจะดีมากนะครับ อันนี้ยังเลเวลหนึ่งอยู่นะครับผมอ่า นี่นะใครเบื่อเกมเก่าๆก็มาเล่นเกมใหม่นะฮะ อ๋อถ้าใครอยากจะเล่น soft launch ก็พิมพ์ชื่อเกมก็ได้นะไปมุด วี พี เอ็น ก็ได้นะ อ่า วี พี เอ็น ก็ใช้ได้หมดแหละ วี พี เอ็น ของแคนาดาออสเตรเลียนะ วี พี เอ็น ฟรีได้หมดนะฮะ แต่ผมไปหา เอ พี เค soft launch อ่าข้างนอกมาให้เนาะ ถ้าหาได้นะจะจะอยู่ใต้ลิงก์อยู่ใต้คลิปเนาะ แต่อันเนี้ยเล่นก่อนที่มันจะเข้าไทยนะฮะ เพราะมันเปิดเป็นบางประเทศนะเปิดที่ออสเตรเลียกับแคนาดานะผมอ่ะ อันนี้เราก็ทายลูกเต๋าต่อครับผม อ่าได้หนึ่งนะผม อ่าก็จัดทีมตัวละคร นะตอนนี้มีกี่ตัวแล้วนะ นี่ฮะได้มีตัวละครสามตัวแล้วนะนี่ มี skill ที่สองให้ใช้นะฮะ นี่ skill ธรรมดา อันนี้อะ โจมตีธรรมดาผมปืดอ๋อนี่โจมตีหมู่นะฮะ เรามีแท้งหนึ่งตัวนะผม นี่เอาค้อนตีครับผม defense เพิ่มขึ้นปาบเขาให้ แท้งตีแรงอยู่นะเนี่ย จะมีแพ้ธาตุด้วยนะดูธาตุนะผมธาตุเขียวธาตุน้ำธาตุ ดินธาตุไฟนะฮะ อันนี้เพิ่ม Attack หรือเปล่า อ่า เพิ่ม debuff ฝั่งตรงข้ามด้วยเนาะ อันนี้ก็ทุบไปนะผม บัฟ ไม่ตายนะฮะ เรียบร้อย ก็ เพลินดีนะฮะ ก็เป็นเกมที่เล่นเพลินๆได้สำหรับ turn-based ที่ทอยลูกเต๋านะผมก็ ค่อยๆเล่นไปเนาะ มันแปลกใหม่ตรงที่ว่าอันนี้แหละนะ <laughs> ตรงตารางนี่แหละ งงๆอยู่เหมือนกันว่าทอยยังไงนะฮะ อันนี้ก็ เขาให้อัพเนาะ อันนี้นักฆ่าตัวแจกนะผม ตอนนี้ให้ทอยลูกเต๋าตีนะผม ปึ๊ก อ่าห้า แล้วมันจะชนะยังไงวะเนี่ย ผมไม่เข้าใจ ทอยไปทอยมาเนี่ย <laughs> ไม่มีธาตุไฟนะ มีแต่ธาตุแบบ เหลืองๆเนี่ย สีสีเหลืองๆเนี่ยอะไรไม่รู้นะฮะ น่าจะเป็นดินนะฮะ แต่ว่าเห็นมันเป็นเปลวเพลิงไฟอ่ะผม อืม อันนี้ถ้าไม่ตายหมู่นะ โจมตีเพิ่มหรือเปล่า ตุ้มนะฮะ นี่ อันนี้ก็แพ้ธาตุ แพ้ธาตุแต่ว่าสามารถทุบได้นะครับผม อ่า ใช้ได้อยู่ฮะ อันนี้ก็โชกเข้าไปให้นะฮะ สองร้อยกว่า อัพแค่นี้โจมตีแรงแล้วอ่ะนะฮะ อ่า ตอนนี้ก็เขาแนะนำอยู่เนาะ อืม เขาก็แนะนำอยู่แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยผมยังงงอยู่ว่ามันจะทอยยังไงเรื่อยๆหรือเปล่า จะรู้ยังไงว่าเราผ่านด่านแล้ว อ๋อ มันจะพลิก พลิกไปเรื่อยๆเหรอ นี่มันให้กดตรงนี้นะครับผม อ่ะ ทอยลูกเต๋าต่อ นี่ตกเลขหนึ่งก็ได้ของ นี่มี skill ลูกเต๋าว่าตกสองบวกอะไรบวกอะไรด้วยนะ ใส่อาวุธอาวุธนะฮะ นี่ ได้อะไรครับผมนี่ อ๋อ มีการ สุ่มนะฮะ มันให้สุ่ม สุ่มเป็นเกียร์อาวุธนะฮะ อ๋อ ได้รุ่นหนึ่งรุ่นสองมาแล้ว นี่ฮะ มันมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะผม ก็มาที่ฮีโร่ตรงนี้นะผมก็ใส่ไป นี่เกียร์ตรงนี้นะผม เห็นไหม จะมีช่องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะฮะ นี่เราก็ใส่ไปนะครับผม นี่จะเพิ่มพลังแล้ว โอเค ก็ถอยอย่างนี้ตลอด ผมว่าอ่าแผนที่นั่นน่าจะอยู่ตรงนี้ตลอดนะ แล้วก็ เวลาผ่านผ่านด่านหรือผ่านฉากอาจจะเปลี่ยนแผนที่นะฮะ เนี่ย แผนที่เทาหรือเต่านะ น่าจะเปลี่ยน คอยดูนะ เดาเอานะ เห็นไหม ก็จะมีกล่องอะไรมาให้ ก็เดินอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวให้ผมแผนที่ ก็เดินต่อนะฮะ นี่เจอศัตรูก็สู้เลย ถ้าโดนถ้าเดินเจอศัตรูนี่สู้เลยนะผม อ๋อประมาณนี้แหละ เริ่มจะเข้าใจแล้วนะฮะ ถือว่าแนวเปิดแปลกใหม่ดิ turn-based ทอยลูกเต๋าด้วยนะฮะ นี่ฮะ ก็เอานี้ไปฟัน โชว์หายเลยนะฮะ คูณสองกดได้ไหมยังนะฮะ อ่า มีติดพิษด้วยนะเนี่ย นี่ฮะ โจมตี อันนี้ก็น่าจะแรง โชว์เขาให้นะฮะ ไม่ได้ อันนี้ก็อันติไป อันนี้ก็ฟันธรรมดาไปน่าจะผ่านได้สบาย เรียบร้อย นี่ฮะ แค่นี้เองครับ ผ่านบอสแล้วนะฮะ ก็คือทอยลูกเต๋าเรื่อยๆนะจนกว่าบอสจะเกิด อ่า พอบอสเกิดเสร็จปุ๊บนะ เห็นไหม ก็ทอยต่ออีก <laughs> ทอยเรื่อยๆนะฮะ นี่ตกนี่ละ ก็ได้ของไปนะฮะ อันนี้อ่ะ อ่า ผ่านแล้ว ต่อไปใช้คำว่า dish ก็คือใส่ลูกเต๋าเหรอ นี่ฮะ มีการใส่ลูกเต๋า skill ด้วยนะเนี่ยนะใส่เข้าไปนะผมเนี่ย เหมือนใส่ rune เพิ่มนะฮะ เออเนี่ยใส่เข้าไปนะฮะ น่าจะทำให้แรงขึ้นนะผม ก็ประมาณนี้นะ น่าสนใจมากนะ ในการฟาร์มลูกเต๋า อัพลูกเต๋านะฮะ มีเหมือนใส่ skill ด้วย เหมือน rune นะนะฮะ ก็รู้สึกว่าที่เขาแนะนำมาแล้วก็มันมันแรงขึ้นจริงๆเนาะ เออ ใช้ได้เลยแหละนะฮะ อ่ะ ลองฟันก่อนนะฮะ โอเค นี่ เห็นไหม ฟึบ โอ้โห ดอกเดียวหายเลย เหมือน mark สัญลักษณ์ไว้ข้างบนหัวนะฮะ ถ้าตะกี้ไม่ตายน่าจะตีแรงขึ้นเรื่อยๆนะ โชว์เขาให้นะฮะ เรียบร้อย อ่ะ ใครไม่มีเกมเล่นก็มาเล่นเกมนี้รอก่อนได้นะฮะ โชว์นี่ เดี๋ยว Figure Story ก็น่าจะเล่นนะฮะ เดี๋ยวจะเข้าประมาณเดือนพฤศจิกายนนี้แหละนะฮะ เอาเลยครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้แหละ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป ใครที่สนใจก็มาเล่นได้นะฮะ มีพลังพลังงานนะฮะ ทอยลูกเต๋าโจมตีศัตรูไปเรื่อยๆนะ อัปเกรดตัวละครก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะ ปรับพงปรับภาพก็ นี่อันนี้ให้ทอยลูกเต๋าแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมก็ มันจะยาวเกินไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ